เอาละครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับ มื้อนี้สิพาเที่ยวเลาะมาเที่ยว อ่าสะพานเทพสุดาอำเภอ ตอนนี้อยู่อำเภอสหัสขันธ์ นะครับ จะมีทินอ่าแหล่งท่องเที่ยวไดโนเสาร์ อ่าอยู่ระหว่างอ่าจะข้ามสะพานเทพสุดาครับ นี่เป็นสะพานข้าม อ่าหางเคียนลำปาวครับ ระหว่างอำเภอ อ่าหนองกรุงศรี ข้ามมาสหัสขันธ์ นะครับ จะเป็นเขต อ่าแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับพี่น้องอยากมาเที่ยวก็ มาเลยครับเด้อตอนนี้อยู่แหล่งท่องเที่ยวครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ อาจจะมากราบผู้ อ่าขึ้นเที่ยวกับพระผู้สิงห์หรือว่าจะมาเที่ยว อ่า อ่าพิพิธภัณฑ์สัตว์ล้านปีครับ ก็มาเที่ยวได้ครับ ครับตอนนี้กำลังจะพาไปเที่ยวสะพานเทพสุดานะครับ อ่า ตอนนี้ดูชม วิวทิวทัศน์ไปก่อน ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะพาพูดแล้วครับ ไปเบิ้งขามสะพานตรงนั้นไปพูดแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว อ่า บรรยากาศเนี่ยก็ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็ดีไม่กี่ฝ่าสลงสลัว เป็นถิ่นไดโนเสาร์ครับ สัตว์ล้านปี อ่า ที่ อ่า อำเภอสหัสขันธ์ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ตีนสะพานเทพสุดาครับ เดี๋ยวจะพาคำเที่ยวเบิ้งครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ตอนนี้จะพาไปเที่ยว ข้ามไปฝั่ง ขอนแก่น หรือหนองกรุงศรีครับ อันนี้จะพาข้ามสะพานเทพสุดาครับ นั่นคือ สะพานเทพสุดาจะข้ามไปตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะพาไป ข้ามไปดูบรรยากาศชมวิวด้วยครับ ตอนนี้กำลังจะข้าม นะครับตอนนี้ขึ้นสะพานเทพสุดาครับจะพาไปชมวิว โอ้ถึงขับเอง ขับเองถ่ายเองโอ้ไม่รู้ยังไงนะครับอ่า ตอนนี้ขึ้นสะพานเทพสุดาแล้วครับจะข้ามไปฝั่ง อ่าอำเภอหนองกรุงศรีครับ ดูชมวิวก่อนครับ บรรยากาศ ดีมากครับ ตอนนี้ข้าม อยู่หลังสะพานเทพสุดาครับ เราจะพาชมวิวสักหน่อยโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้อยู่กลางสะพานพอดีครับเราจะพาลงดูเที่ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอ้ นะครับ อ่าก็จะพาชม อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศนะครับจะมี คนท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่ง อ่าอำเภอสันตะขันครับ ฝั่งนู้นจะเป็น วัดภูสิงห์ครับ จะมีผู้คนท่องเที่ยว คนท่องเที่ยวก็เยอะครับ คนท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวกันเยอะครับ จะมีสะพานจะมี พวกเลี้ยงปลาอ่าปลานิล ตาม โอ้สะพานนี่สุดยอดเลยครับคนท่องเที่ยวก็มี เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อ่าพี่น้องอย่ามาท่องเที่ยวนะครับเด้ออำเภอสหัสขันธ์ครับ อ่าอยู่ระหว่าง อ่าสะพานเทพสุดาครับตอนนี้เป็นสะพานเทพสุดานะครับ อ่าครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศที่ อ่าสวยงามครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอู้ทาง อ่าทางนั้นจะเป็นทางเคียนครับ นาเคียนยังไม่ทันฮอดครับ ตอนนี้อยู่ อ่าสะพานเทพสุดาครับ อะไรจะพา อ่าเที่ยวไปฟังคนนะครับ อ่าดูรอบๆก่อนครับ รถก็ไปมาสัญจร โอ้ นะครับดูบรรยากาศรอบๆก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อ่าฟังทั้งคุณครับ แป๊บนึงครับ พาเที่ยวดูนะครับ ยอด อ่านะครับตอนนี้กำลังเที่ยว อ่าสะพานเทพสุดาครับ กำลังจะข้ามไปฝั่ง อ่าหนองกรุงศรีครับ เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง อำเภอหนองกรุงศรีกับอำเภอสหัสขันธ์ครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานเชื่อมเรียกว่าสะพานเทพสุดาครับ บรรยากาศสวยงามมาก อ่าพี่น้อง อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวด้วยครับเด้อ อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อาจจะว่าจะมากกับ อ่าพระผู้สิงห์ ภูมิปโล อ่าแหล่งท่องเที่ยวไดโนเสาร์ นะครับประมาณนั้นครับมี อ่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับ อ่าตอนนี้บ่าวเฒ่ากำลัง อ่าพาพี่น้องเที่ยวสะพานเทพสุดาอยู่ครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ มาเคืองข้างสะพานเทพสุดาเลยครับ อ่าเป็นชมวิวทิวทัศน์ทิวทัศน์อันที่สวยงาม นี่แหละครับ สะพานยาวครับ ว่าจะข้ามไปฟังทั้งพุ่นนะครับ ไปหาเบิ้งหมองกินข้าวกัน จะมีร้านอาหารรอบๆนะครับ ร้านอาหาร อ่าไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาปลาเผา ส้มตำตามท้องถิ่น ของอีสานครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่าครับเดี๋ยวตามมาดูเรื่อยๆครับ อ่าจะมีซาเล้ง นะครับตอนนี้อวยลง อ่าไต่เคียนฟังทั้งนี้แหละครับ จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย อ่าเดี๋ยวตามไปดูครับ ตามไปดูครับ ตรงนี้จะเป็น อ่าร้านอาหารครับ อ่าเป็นร้านอาหารเดี๋ยวจะพา อ่าลงไปเที่ยวทั้งร้านอาหารครับ ตรงนี้ก็มีบรรยากาศสวยงามเหมือนกัน ตรงนี้คงจะเป็นร้านอาหารแหละครับ คนก็มาท่องเที่ยวเยอะครับโอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศบรรยากาศก็สุดยอดนะครับ โอ้นะครับเดี๋ยวจะพา ไปเที่ยวร้านอาหารครับสวยงาม อ่าพี่น้องอยากมาเที่ยวมาเลยครับเด้อมีสุดยอดทุกอย่างคุณแนวครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะพาเที่ยวบรรยากาศอยู่ต่อไปครับ อ่านะครับพอถึงสะพานจะไป ข้ามไปสะพานเนี่ยครับ เป็นบรรยากาศสวยงามมากครับ
กดไลค์เลยค่ะเด้อแชร์ไปได้
อ่าพี่น้องอยากมาเที่ยวกันมาเลยครับเด้อคุณคน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับครับ อ๋อนะครับก็มีอ่า ร้านอาหารนะครับ บรรยากาศที่สวยงามครับ อ่าเพิ่งก็
มีเรือล่องด้วยครับ
อ่าเชิญมาเยี่ยมยาม แต่ท่านไปผ่านมาก็มาแวะครับ สะพานเทพสุดาโอ้ร้านอาหารนี่ สวยงามมากเลย
ป๋ามีเรือล่องมาพร้อมป๋ายัง
อ๋อครับมี อ่า รู้สึกว่าหิวข้าวเลยครับ อ่าคือจะแวะ อ่ากิน อ่าร้านนี้แล้วมั้งเนี่ยครับ นะครับ เป็นแพ นะครับ เป็นร้านอาหาร ล่องน้ำแพครับ อ่า ดูบรรยากาศโอ้โหสวยงามมากเลย นี่นะครับ สะพานเทพสุดา เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โอ้บรรยากาศดีมาก
อู้บอกไทยร่าง
ๆครับครับพอดีอ่า
มื้อนี้ ไอ้ไส้มายาม
ครับ
กับแพธนาทิพย์นะครับ
อ่า
เกาะมหาราชสะพานเทพสุดา
ครับ
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยครับเด้อ
อ่าครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือเจ้าของแพนะครับ อ่า พี่น้องอยากมายามมายามครับ ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ พี่น้องอยากมากะแพหยังของเฮาซื้อหยังก่อน
ครับผมปะแพธนาทิพย์ครับ
อ๋อ
แพธนาทิพย์ครับผม
ครับเป็นแพธนาทิพย์อยู่ฝั่ง
น้องกรุงศรี
อ๋ออยู่ที่เอ่อฝั่งหนองกรุงศรีเนาะ
ครับเกาะมหาราชครับผม
อ่า อ่า พี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามเอาเอาบอกพี่บอกน้องแล้วผู้ใดมาเยี่ยมมายามเอา
เอาพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามแพธนาทิพย์ครับมีหลายไส้ให้เรียกนะครับ
ครับ
มีตั้งแพร่ล่องแพนางธรรมดาร้านอาหารครับ
ครับ
ต้มยำแซ่บๆครับตำหุงแซ่บๆครับ
อ๋อดีมากครับอ่า
สวัสดีคร
คัรับ
บ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า เชิญนะครับเด้อพี่น้องอยากมาเที่ยวกลับมาครับอำเภอสหัสขันธ์สะพานเทพสุดาครับ ครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะพาพี่น้องเลาะเที่ยวบรรยากาศไปซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่นะครับเด้อ อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุดยอด สุดยอดครับ